ไอ้ที่เอาตะไคร้ให้หน่อยพวกหยิบเลยได้แล้วครับพี่แม่งตัดใบมาเกรียนเลย
แต่ตรงโคนไม่เอา
ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีละไม่ละมิลาปาลาครับ
เดี๋ยว เล่นตัวเรือด้วย
ครับสวัสดีครับผมชื่อยินดีไม่มีลาปาลา อ้าววันนี้ครับผมนี่คือรายการครัวอะไรอ่ะ ชิงเช่าชิงเฉยฉากฉาก
เอา
ดอกจังเฉยอยากกูใจหลักกูเฉย
เหี้ย นิ้วว่ะนิ้วมาว่ะ ไม่เป็นเหมือนลำไทยเลยวะ ไม่เหมือนลิเกเลยมันผสมผสานกันอ๋อโอเคสองวัฒนธรรม
อ๋อ ระหว่างไทยกับจีน เมื่อกี้เห็นเงียบแสดงว่าร้องไม่ได้
อ่า
ทำปากเฉยๆเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวทำเสียงให้
โอเค
โอเค
啊西乡东西干起爱爱说了什么强切啊去上没强哟啊是么。
มึงไม่ขยับปากบ้างเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
สนุก
ไม่ร้องมันจะ
มันเก็บ
ร้องมันเกิน
มันเก็บทุกบีบแล้วนั่งดูพูดบ่อย อ้าววันนี้ครับผมคลิปนี้เคยอ่านชื่อคลิปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเคยทำไปหรือเปล่าเพราะว่าเราเคยทำกันมาแล้วกินอาหารหมากับกระบองเพชร มาโหนานมากแล้ว
นานมาก
โอ้
หนึ่ง สองสาม อร่อย
ยังไม่ได้เคี้ยวเลยไอ้เหี้ย
อ้าวครั้งที่แล้วเรากินแบบเปล่าๆอาหารหมากินเปล่าๆมันก็มันก็กินไม่ได้แหละรสชาติมันของหมานะหมาอาจจะอร่อยเพราะว่ามันคาวๆมันยังไงมัน
อยากอยากรู้อะว่าจริงๆแล้วอะกินไปก็ไม่ได้มีผลอะไรกับร่างกายเราใช่ไหมมันกินได้
ไม่มีหมากินได้เรากินได้
กินได้เหมือนกันใช่
มันก็น่าจะมีประโยชน์แหละ
อ่ะถ้าเกิดเรา
แต่แค่มันไม่อร่อย
เรากินไก่อยู่ฉีกให้หมากินก็ก็กินแหละกินไก่อยู่อ่ะ
ใช่แต่แต่ว่ามัน
แต่ถ้าไก่ถ้าหมาหมากินไก่อยู่แล้วฉีกให้เรากิน
เออถ้าหมาชี้เรากิน
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าฉีกจะเป็นอย่างนี้ มันไม่มีริ้วนิ้วโป้ง วันนี้เราจะเอาเมนูนะครับผมอาหารหมานี่มาทำเมนูเป็นสามเมนูเมนูยอดฮิตของโอฮาน่ามีอะไรบ้างครับบอล
ผัดกะเพรา ต้มยำเฮ้ยอันนี้ฉีกเลยนะเฮ้ยลาบลาบ
เออ เฮ้ย
เฮ้ยวันนี้มีลาบเหรอ
ปกติจะไปจะไปข้าวผัดนะแต่
ลาบ
เออเออ
เมื่อกี้เป็นลาบ
ลาบลาบ ลาบหมาลาบเอ้ยลาบอาหารหมา
ลาบอาหารหมา ไอ้เหี้ยไม่ได้กินหมา
ลาบหมา ลาบอาหารหมา
ลาบอาหารหมา
อาหารหมา
อ่ะไปดูกันว่าอาหารหมาทั้งสามกระป๋องนี้นะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์เรานะเราไปเอามาเราไปหยิบมาเดี๋ยวเดี๋ยวว่าหลบกล้องหน่อยแล้วก็
อันนั้นขโมย
ใช่ซื้อจ่ายตังค์จ่ายตังค์
อันนั้นขโมย
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
เดี๋ยวดูกันว่าเจ้าชาติจะออกเป็นยังไงนะครับต้องถามเมนูนี้ไปดูเลย อ้าวเริ่มจากเมนูแรกละบอล
จุดไฟจุดไฟไปสักไงผัดกะเพรา
กะเพราไปเลยเอ้ยกะเพราไว้กลางๆดีกว่า เอา อ่ากะเพราก่อนก็ได้
พูดทำไมวะ
แต่
เชียวเชียว
แต่กะเพราไม่ใช่ผัดกะเพรานะ
ทำไม
โหระพา
อ้าว
ไอ้เหี้ยชีพซื้อมาผิด
ไอ้เชฟ มึงอีกแล้วใช่ไหม
กูอยากอาชีพมึงเอาใบใบโหระพามาใส่อะไรก็กะเพรากะเพรากะเพราพ่อไงสัตว์
หันกล้องมาดูหน้ามันทีนึง เชฟ
เดี๋ยวก่อนนะจุดไฟแล้วมึง
มึงแยกไม่ออกเอกกะเพรากับโหระพา
มันคล้ายๆกันนะพี่
ไอ้เหี้ยอะไรกูดมเนี่ยไอ้สัส วันนั้นที่ไอ้ก้อยให้ให้ให้ไปหาเนี่ย
ตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้ ไอ้จะจะทำผัดกบผัดหนูอะไรเออไอ้ที่เอาตะไคร้ให้หน่อยพวกหยิบเลยได้แล้วครับพี่
ผัดหนูผัดหนู
แม่งตัดใบมาเกรียนเลย
แต่ตรงโคนไม่เอา
มันตัดใบถือมาเขาเกรียนหมดทั้งสวนเลยเฮีย
ถือใบแบบ ใบที่เขาเอาทิ้งอ่ะ
ไอ้แต่สุดท้ายแล้วเอามาจุดไฟไล่ไล่ยุง
เอ๊ะ
โอเคอันตอนแรกนะผมเดี๋ยวจะเอาพริกตำเข้ากับกระเทียม
อ่า
นะครับผม
วิธีการตำเราต้องเอามือปิดด้วย
เออ
ทำไมอ่ะ
อ่ามันจะได้ไม่กระเด็นใส่ตาไง
เอาเอามือป้องได้ไหม
เอามือป้องได้
อ่าได้ได้ โอเคเอาตาม
แสบมือ
เออไม่มีมือปิดก็เอามือป้อง
เออ
นะ
แล้วถ้าสมมุติแบบว่าแมงมาเข้าตาอย่างเงี้ย
เออ
เออทำไงแมงเข้าตา
ใช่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 
เออ แล้วตาตามตู่เงี้ยแล้วพริกมันกระเด็นใส่มือได้ทำไง
ใช่
อยู่คนเดียวมึงก็ปิดตาไว้
เออ
แมงจะได้ไม่เข้าตามึงหลับตาตามดิ
ปึ๊บ
เออ
อย่างโง่ดิวะ
เออมึงชนะมึงชนะไปเลยเฮีย
แล้ว แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นพริกหรือกระเทียมเนี่ยไม่เข้าตาเท่าสบอนนะ
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
สบอนเข้าตาไม่สุดแล้วสบอนเข้าตาไม่สุดแล้ว สบอนเข้าตาไม่สุดแล้ว
เฮ้ย
เอาอีก
อุ้ยไอ้เต้า
ไอ้เหี้ยกูเลื่อน TikTok ไป TikTok มาเจอแต่ไอ้สองคนเนี้ยเทพเจ้าของอาร์มอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ช้อนหน่อยช้อน
อ วันนี้ทำแบบกินได้เลยนะสบอน
ขอช้อนหน่อยได้ไหม
เอาดิสัตว์
ไม่ใช่ช้อน
ที่เป็นแต่นักเลงมาแถวนั้น
เนื้อสัตว์จะใส่ตรงไหน
ใส่ใส่ใส่ต่อจากการผัด
ก็นี่ไงตรงนี้ไง ใส่นะใส่นะ
ผัดพริกกับกระเทียมแล้ว
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออ
ขี้หมาไอ้ขี้หมาก้อนไหนสัตว์
ยังยังไม่ขี้หมาต้องกินไปก่อนถึงจะขี้ได้มันออกเค็มๆไหมทุกคน
เหรอ
จริงเหรอ
กูเคยกิน
เหรอ
ใช่เค็มๆคาวๆมันจะคาวแต่เราเอามาทำสุกไงเอออาจจะทำอาจจะทำให้
เออใช่
โอ้กินโคตรเหี้ย
อาจจะลดคาวได้
อาจจะทำอาจจะทำให้แบบว่าดีขึ้น
เมนูที่ผ่านไม่ได้กินไม่ดีว่ะ เหี้ยแย่
เออ
กลิ่นมันหมาไม่ได้อาบน้ำแล้วก็แบบเล่นกับมันอ่ะ
เฮ้ยลองปรุงก่อนลองปรุงก่อนเผื่อกินเผื่อกินหาย
ป่าถึงตับ
พี่เผาบอกใส่พริกเผาเหอะขอร้องเหอะว่าบอลไหว้แล้ว
ไม่ดิ ไปไปยืนใกล้ๆดูดิ
บอลใส่พริกเผาให้อามาเลย
พริกเผาอ่ะ
โอ้ยมันเหลวไงวะ
ปรุงเสร็จแล้วใส่อุ้ย
เฮ้ยทำไมเนื้อสัตว์ละลายอะบ้องอ้าวแสดงว่าที่ไอ้ที่เย็นมันยังไม่ละลายเนี่ยเนื้อสัตว์ของจริงที่เหลือเป็นของปลอมหมดเลย
เขาเอาบดมา ของจริงแหละเขาบดละเอียดมา
เป็นเจลาติน อ่ะถูกต้อง
ใส่พริกเผาปะเนี่ย
จะไม่เถียงที่อะไรสักหน่อยเลยสัตว์
ใส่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  ใส่ใส่ เราลืมเราลืมเราลืมว่ามันเป็นไอ้นี่ดีกว่าเป็นอาหารหมาเป็นแบบ
เออ
เหมือนเหมือนแกงกะหรี่ไหม
แกงกะหรี่เย่อุ้ยเนี่ยตามันญี่ปุ่นไงมันมองอะไรเป็น
อ่า
ตาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นหมด ใช่ใช่เพราะอู๊ดอะชอบญี่ปุ่นอยู่บ้านวันนั้นกูเห็นว่ามันมันนั่งยี่ยี่ยี่อยู่
ตาญี่ปุ่นเป็นไงวะ
ยี่อะไรวะ
ยี่ใบกัญชา
ยี่ใบ
โอ้ยตรงๆเลยไง
อ่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแหละ
โอ้ยไม่มีเนื้อให้เคี้ยวเลยเหรอวะโอเคครับเสร็จไปหนึ่งเมนูครับกะเพราอาหาร
เขาไม่เรียกกะเพราแล้วเขาเรียกผัดพริกผัด
อะไร
ผัดโหระพา
พริกเผา
เออเออผัดโหระพาผัดพริกเผา
เออ
พริกเผาไม่ใช่กะเพรา
อ่าโอเคแล้วแต่ ต่อไปเมนูลาบ
ลาบ
นะครับผมเมนูลาบไม่เคยทำมาก่อนเลยนี่งงมาก
ลาบต้องสปอนทำสปอนทำเป็นคนเดียวลาบอ่ะ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ใช่แต่บอลทำเป็นคนเดียวนะครับไทยบ้านอัน
ก็ เอา
คั่วให้มัน
นี้เป็นแบบเป็นแบบชิ้น
แบบปาเก็ตใส่ แบบชิ้นแบบชิ้น
เป็นแบบชิ้นนะครับผมถ้าเกิดเป็นลาบหมูก็เป็นลาบหมูชิ้น
อ่า
อ่าหมูสับแหละ
นะครับผมใช่
เฮ้ยหมดเลยเหรอ
คือให้ มันสุกอยู่แล้วนะพี่
ว้าว
โอ้โห
อุ้ยอันนี้อันนี้ดูดูดูดีกว่า
กำลังเคี้ยวกำลังเคี้ยว
เชฟเขาหั่นเป็นเต๋าพอดีคำมาให้
ดูดีกว่าเดิม
ใช
ทานเลย
่
ลิ้นตวัดขึ้นเข้าปากอย่างนี้
เขาทำ
เคี้ยวหมับหมับหมับ
แพรบแพรบเออ
ต่อด้วยน้ำเปล่าต่อ
พี่ตะบอลเซียนพี่บอลทำให้สีกินอย่างนี้ทุกวันเลยปะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ลาบ
อุ้ยแต่ไอ้สีบ้านตะบอลกินเนื้อกินเนื้อดิบเลย
เออกินดิบกินดิบ
เออ
ตะบอลจับยัดปากเลย
บางวันหาหาซื้อไม่ได้ก็เอาแขนให้มันจับ
เอาแขนแล้วแขนทำไมเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
แต่ ก็เมตาฮิวแมนไง
ก็งอแล้วใหม่
ก็ใหม่
ว้าว
เก่งจัดเลย
จบ
นะ
อ๋อถึงว่าไอ้ยี่ขี้ตาไม่หมดสักที
มัน
งอกออกมาใหม่เรื่อยๆโอเคครับผมได้เนื้อสัตว์มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเทเข้าไปใน
อ๋อปรุงในปรุงในกระทะเลย
ใช่
อืม
พริกป่นครับใส่พริกป่นใส่พริกป่น
พี่บอลแล้วหมาภาคอีสานเขากินกันอย่างนี้ไหม
เออ
เขาต้อง ทำเป็นลาบต้อง
ทำ
ใช่
มีเขา
เป็นลาบไปกินไหม
แบบหมาแบบหมาหมามักแซบอะอะไรเงี้ย
ต่อไปใส่น้ำฟริส
ฮะ
น้ำฟีช
น้ำปลาน้ำปลา
เยี่ยมขาจะหายเลย
บีบมะนาวใส่บีบมะนาว
โอเคก็บีบมะนาวนี่นะถ้าเกิดบีบอย่างเงี้ยจะได้น้ำน้ำที่น้อยมาก
อืม
ต้องหาอะไรมากั้น
โอ้
หยิบขึ้นด้วย
หยิบด้วย
หยิบด้วยมึงจะขยะขยงทำไมเดี๋ยวมึงก็ต้องกิน
โอเคมา
โอ้
โอ้ยอันนี้แหละสัตว์ อ่ะ
การที่ให้มะนาวมีน้ำที่เยอะที่สุดนะครับผมหาอะไรมาลองแล้วก็บีบอย่างงี้
อืม อืม
อ่า
นี่
อันไหนลองบีบธรรมดาดิ ก็เข้ากันเลยอ่ะ
เท่ากันเท่ากันเหมือนกันเลยอ่ะ
แต่จะจะไม่ขม
เหมือนกันเลยอ่ะ
สแตนเลสสามารถทำให้ลดความขมของมะนาวออกได้
อ๋อ อ่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเออแต่ไปรู้ความรู้ใหม่มาว่าดูนั่งดู
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
YouTube อยู่ประมาณสี่ชั่วโมง มันบอกว่า
สี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่นั่งดูนั่งดูไปเรื่อยนั่งดูไปเรื่อยกลิ่นกระเทียมหรือกลิ่นหัวหอมที่ติดมือเอาไปล้างเท่าไหร่กลิ่นก็จะไม่หายไป
สารคดีไหมเนี่ย เออ อ่า
เออ
นอกจากจะเอามือมาถูกับกระทะหรือว่าอะไรที่เป็นสแตนเลส
เออจริง
ทำให้กลิ่นหายได้ดีขึ้น
จริงจริงเคยลองแล้ว
อ่า
เชื่อป่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เชื่อ
เชื่อป่ะ
เชื่อเชื่อไงไอ้สัตว์ มึงดุอะไรเนี่ยฮะแล้วขั้วนี่ใส่เยอะไหม
ข้าวคั่วเป็นผงนี่นะแต่ถ้าเป็นคนคั่วกันก็
เกี่ยวพาราสี
อ่า
เออ
มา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 
เสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยหน้าตาจะได้อยู่เหรอเนี่ย
อ่ะเหรอ จาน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 
เฮ้ย
หอมมากเลยนะ
ทำเป็นเล่นหรือลาบแบบลูกเต๋าไม่มีใครทำนะ
ใช่
ไม่มีใครมีนะ โอ้โหเหี้ยไม่ไม่ใช่ผัดไทยสัตว์
ทางยากไม่ออกเลย
อ้าวเสร็จแล้วครับผมเนื้อก้อนอาหารหมาลาบ
เออ
มาดูว่าจะอร่อยไหมไปดูกัน โอเคเมนูต่อไปเป็นต้มยำ
อ่า
เมนูที่คุ้นเคยอีกแล้วทำจนอร่อยแล้วแต่วันนี้เปลี่ยนจากหมูไก่มาเป็นอาหารหมา
ใช่
โอ้ยก็หั่นแบบ
พอดีคำไง
ใครเขาแดก
โอ้ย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 เหี้ย
อ้าวยาว
อาชีพนี้ได้ปลามือใคร
เอ้ยอันอันอันนี้ไม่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 ค่อยถนัดอะเดี๋ยว
เออลองดิลองดิ
เออดู
เออเราดิ
ระวังเข้ามือนะ
มันใหญ่ไปป่ะ
ได้ได้
เอ้ยเอ้ยเอาได้อ่ะก็ได้อ่ะ
เข้ามือละ
เออ
โอ้ยากไอ้เหี้ยเอาเครื่องมาดิเครื่อง
เฮ้ยไม่มีไม่มีเครื่องอ้าวแค่นี้เหรอก็เลยก็ทำเลยเหรอ
แค่นี้ไงพอแล้วแค่ใส่เหี้ยอะไรเยอะแยะกูไม่กินผักไงมึงบ้าเปล่า
เออเออ
จำไม่ได้จริงเหรอ
เออลืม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 
เออทีมึงไม่กินเผ็ดกูใส่พริกให้น้อยเลยนะ
เออ โอเค
เออครูใหม่ไว้
ไอ้
ไอ้สัตว์
บอสนี่ไม่ได้พูดอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ทำไม
มันมามันมาอ่อยอามเมื่อกี้
อ่อยเหรอ
เออ
เรียกเสียงมาอ่ำด้วย
เอ้า
ใส่ไหม
เออ
ใส่ไป
เสียงออกจากลำคอมึงเมื่อกี้ ทำได้เอาเอาเอา จะเจอออด้วยจะเจอออด้วยเออเออเออ
ใบมะกรูดใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
แต่ไม่มีไม่มีคำพูดเลย
เยี่ยมไปเยี่ยมไปเยี่ยมไป
เออ
อุ้ยมีเฮ้ยมันมีสับปะรดหรืออะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
ฟักทองเปล่า
มันบอกว่าอกไก่ผสมแครอทและมันฝรั่งและถั่วลันเตา
อ๋อ โอเค ได้อยู่เข้าได้อยู่
ไม่มีสับปะรดเลยนะบอลไอ้บ้า เห็นแล้วส้มๆสับปะรดหมดไม่ได้เห็นบาพระเดินสับปะรดไอ้เหี้ย ชิบหายอ้าว
สามป่องเลยสามป่องเลยสามป่องเลย
เอาใส่สองป๋องเลยเหรอ
เออ
ร้านเราขายดี
เออใส่พริกเผาเลยไหมสปอนใส่พริกเผาเลยไหม
มัวแต่จะยืนคุยกันไม่ค่อยเอาเหี้ยอะไรแล้ว ไอ้สัส ไอ้เหี้ยป้องต้องเดินไปทางใส่พริกเผาไหม
อย่างนี้ไหมได้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กระเทียมไอ้ วู้
จำแต่ท่ามาไม่ดูผล
เหี้ยเอ้ย กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์
หั่นแนวตรง
โอ้ย
โอ้ยเฮียตรงกับไม่ตรงอะมันยังไงอะ
เดี๋ยวเข้ามึงไอ้เหี้ยกูกูระแวงมึงสุดแล้วล่ะไอ้สัตว์
ไอ้ดิว ไม่ใช่มะละกอไอ้เฮีย
ไอ้ไอ้มึงนี่
แล้วมะเขือเทศก็มีอยู่สามลูกอืมงานขนาดนี้ที่ต้องมี
เอาสิเอาเอาสิเอา
ต้องมีเสียงแล้วไอ้สัตว์แล้วไอ้สัตว์ เย้
อุ้ยเหี้ยขนาดจับหลังยังสั่นยังกระดูกสันหลังอ่ะ
อ่ะ ถูกแล้ว
ไอ้กันหั่นครึ่ง
เชี่ยว่าอร่อยจัดอู้เป็นไส้ข้างบน เหมือนมีกรอบเลย
เออ
ผักหอ
บีบมะนาวบีบมะนาวใส่
ม
ดูดีไปหมด
โอเคครับจบไปกันอีกหนึ่งเมนูต้มยำอาหารหมา
ไป
มาครับทั้งสามเมนูอยู่หน้าแล้วอันนี้พอได้นะอันนี้พอเคี้ยวๆได้ไอ้แค่นี้
เออ ขี้เหลวขี้ท้องเสีย
มันอาจจะมีเนื้ออยู่ก็ได้
แซลมอนมีที่ลักกี้แดกเบียร์เมื่อคืนด้วยอ่ะอย่างเงี้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ติดจานด้วยป่ะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเยอะดีว่ะ
ไม่ต้องล้างด้วยเฮียถ้ากินหมดอ่ะ
แพนเค้ก เหมือนแพนเค้กเลย
มาทุกคนอันนี้ก่อนนะครับผมเป็นลาบลาบน่าจะแบบอย่างนี้แหละ
ลาบ ลาบหมาเอ้ยลาบอาหารหมา
ลาบอาหารหมาไม่ใช่ลาบหมา
ไอ้เหี้ย กูบอกตรงกูทำใจไม่ได้
มาพร้อมทุกคนอาหารหมาลาบ
ไม่พอ ไม่พอไม่ได้ไป
พร้อมพร้อมต้องพร้อมมากินเรากินกันหูขี้เครื่องกินหมดแล้วแมงคงแมงสาบกินหมดแล้วไอ้เหี้ยกูเหี้ยอะไร อีกหน่อยนี่ จะให้ยิ่งกว่าแมงสาบต้องเลียหน้าสะบอล ไม่ไหวขอโทษทุกคนดูแล้วไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริงอ้วกได้เลยอ่ะเราพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม เออเรื่องมันกูกินได้วะ
เฮ้ย
รสชาติอะดีแต่พอเคี้ยวไปแล้วกลิ่นกลิ่นคาวแม่งตีขึ้นอะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
พอโดนกลิ่นอาหารหมา
แต่รสชาติตอนอมอะดีแต่พอเคี้ยวไปปุ๊บแล้วแม่งเนื้อแตกอะ
มันเป็นหมาปะเนี่ย
อร่อย เฮ้ยไม่ได้แย่อู้ไม่ได้แย่
เฮ้ยอร่อยอร่อย ใช้ได้อยู่
ให้คะแนนก่อนคะแนนก่อนกับลาบนี้
พร้อมกันเลยไหม
พร้อมกันไม่เอาเอาเรียงก่อนเรียงก่อนเร็วๆดีกว่าพร้อมกันเบื่อแล้วเบื่อแล้ว
ใครก่อนใครก่อน
ไล่ไล่บิ๊กไปเลยปุ๊บปุ๊บ
เร็วเร็วแบบเร็วจัดเลยนะห้ามมีช่องไฟเลยนะ
เออ ใช่
ไป
เฮ้ย
เร็ว
สาม
เย้
เออต่อ
หนึ่ง
อุ้ยเหี้ยแม่ง
ไป ยำต่อ
น่าจะขายใส่กล่องได้เลยอ่ะ ส่งออกนอกเลยเลยเหมือนไข่คนเหมือนอะไรสักอย่างญาติเหี้ยอะไรไม่
เหมือนก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไอฉีกแบบนี้เลย
เออ
โอเคมาทุกคนมาต้องทำกัน
นี่ไม่เอาเลยเหรอ
ไอ้นี่ก็นำเสนอให้เขาจังเลย
ไอ้เหี้ยชวนอยู่นานแล้วไอ้สัส
ก้อนมึงใหญ่
ไม่มีใครเอาเลยเหรอ
ช่วยแบ่งไปหน่อย
แบ่งแบ่งไปแบ่งไปโอเคพร้อมไหมต้มยำอาหารหมาหนึ่งสองสามกิน
เฮ้ย
อันนี้ได้เลย
เฮ้ย
กินได้
ไก่เลย
อันนี้คือเนื้อไก่ธรรมดา
ไก่เลย
กินได้เลย
แล้วก่อนเลยอ่ะ
อันนี้ดีเลย
ใช่ใช่อันนี้ธรรมดา
ต้มยำดี
ดี
ต้มยำดีกินได้ครับทุกคนแต่ว่าก็เป็นเป็นสูตรไก่ฉีกนะ
อ่า
สูตรไก่อกไก่ฉีก
ถ้าทำไปให้คนอื่นกินไม่รู้หรอกคิดว่าเราเอาไก่ฉีกใส่จริง
ไม่รู้
ใช่
โอเคต้มยำมาให้คะแนนก่อนเรียงจากป้องกลับมา
หนึ่งสองสามเจ็ดสอย
เออสักเก้า
อ้าวเริ่ม
เดี๋ยว
โอ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะเยอะ
สาวข้าว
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 ต่อไปนะครับผมเป็นโหระพาผัดโหระพาพริกเผา
ตัดแบ่งเลย
อ่า
มาทุกคน
ไป
พร้อมกันทุกคน เราเกิดมาคู่กันแล้ว
โอ้ จบใหญ่แล้วเราเนี่ยหิวข้าวปะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ไม่แย่
ไอ้เหี้ยกินดี
ไม่แย่
กินดีมาก
เฮ้ยกินได้ป่ะ
ฟิวห่อหมกนะ
กินได้เลย
เออห่อหมก
เออ
เฮ้ยมันคือห่อหมกมันกินได้
นี่กูกินออกจมูกแล้วกินผลไม้เยอะมากไอ้เหี้ยไม่ไม่แย่
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่ไม่แย่
แค่หน้าตาไม่ดีใช่ว่าจิตใจเขาจะไม่ดี
ใช่ เออ
อย่าดูคนที่หน้าตา
เออ
ดูคนที่ข้างใน
เออ
อย่างชมเป็นต้น
เออ
หน้าไก่เฮียขนาดนี้
เออ
ทุกอย่างสกปรกหมด
เออ
แต่ยังไงเขาเป็นคน
ดี
ไอ้เหี้ยรู้จริงนะเนี่ย
เออ
นี่มันขี้นะขี้ห่อผ้าขี้ห่อทอง
พ่อก็มีแต่ผ้าคีริ้วห่อทอง
อันนี้ขี้เลย ขี้แห้งๆตากแดดเอามาห่อทองเนี่ยเขาเลย
แข็งแข็งคอคอแตกอะนะ
อ่ะโอเคครับผมทั้งหมดทั้งมวลควรละประมาณนี้ครับผมใครคิดถึงกันก็ดูคลิปมันได้พุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์ลงคลิปตลอดช่องติดตามเรามีเยอะมากแต่ละคนทุกอย่างทำเยอะกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นดูพร้อมกันทีเดียวปุ้ง โอเคชอบคลิปนี้ไลค์แชร์ให้โอน่าผมสำหรับนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ดีมากดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งข้าวเปล่ากินกัน
เออเข้าป่าเข้าป่ามา
น้องๆหนูๆทุกคนนะครับนะ
ใครจะแดกก็แดก กูไม่แดกคนนึงนะ
เดี๋ยวไปปลุกพระเจ้าไปกิน
แต่ขนาดนั้น
ไม่รู้แหละไม่ไม่รู้แหละ
ไม่รู้ไม่มีทางรู้แน่นอน
เหี้ยจัดเลย
เธอมองใครต่อใครก็ดีกว่าฉันไปซะทุกอย่างเขากับฉันมันคนละทางเธอจะเลือกใคร เขาเป็นน้ำฉันแห้งแล้งเขามีแรงแต่ฉันกล้ามเนื้อแสบ